รถทุกคันนะครับที่ผมเอามาทำคลิปมาทำเป็นรีวิวเนี่ยผมกล้าการันตีนะว่ารถของเราสวยจริงนะครับเห็นไหม สวยจริงๆนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมนะจะไปดูรถที่อื่นนะผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูรถที่ผมก่อนนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูรถที่ผมก่อนผมกล้าการันตีเลยครับว่ารถผมตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเครื่องเกียร์เนี่ยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเกียร์ไม่กระตุกแน่นอนนะครับท่านผู้ชม รถสวยเพราะจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดครับ วันนี้นะครับรถที่ผมเอามานำเสนอนะครับเป็นรถ TOYTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ G LEADER นะครับตัวนี้เป็นตัว LEADER ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทุกท่านนะผมบอกเลยว่าโฉม LEADER เนี่ยมีทั้งหมดสามตัวนะครับจะมี สองจุดสี่ G นะครับแล้วก็ สองจุดสี่ วี นะครับอ่ะแล้วก็มา สองจุดสี่ วี สี่ ดับเบิลยู ดี แต่วันนี้ผมเอาตัว G มานำเสนอนะครับคันนี้นะเปิดตัวอยู่ที่ล้านสี่นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับแต่วันนี้ผมเอามาขายในราคาแค่ หนึ่งล้านนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้านี่จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ มี park sensor ด้านหน้ามาให้นะครับท่านผู้ชมรอบคันตรงนี้นะครับอ่าตะแกรงหรือว่ากระจังหน้าเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนะจะแตกต่างกว่าโฉมก่อน minor change นะครับเห็นไหมจะเป็นกระจังหน้าแล้วก็ตะแกรงกันชนจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูด้านข้างกันนี่ฮะ ด้านข้างอันนี้ก็จัดทรงมาด้วยล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบแปดนะครับจะมาด้วยขนาดยาวสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะสภาพโดยรวมๆพร้อมใช้งานนะครับนะ ช่วงล่างให้ดูก่อนนะครับโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สภาพสีเนี่ยด้านนอกเนี่ยผมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะเป็นตัว Leader จะมี blind spot มาให้แล้วนะครับตรงนี้อ่า blind spot มาให้นะครับตรงนี้ แล้วตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆอ่ะเนี่ย คิ้วรีดน้ำตัวนอกเนี่ยจะไม่ใช่โครเมียมนะครับจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับหรือว่าเป็นยางสีดำมาให้รอบคันนะครับตรงนี้นะมือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะคิ้วกันสาดไม่มีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ ตัวนี้ครับไม่ใช่ black top นะครับ black top ก็จะเป็นพวก Legender อะไรประมาณนี้ครับนะตรงนี้แต่นี่จะเป็นแค่ตัว Leader ครับจะไม่ใช่ black top จะไม่ใช่หลังคาดำนะแต่เขามีราวหลังคามาให้นะครับเพื่อไว้ติด rack นะครับอ่ะ เรามาดูโครงสร้างหรือว่าภายในกันดีกว่านะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูโครงสร้างประตูก่อนนะครับว่ามันประตูเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมประตูเดิมติด มากับรถนะครับท่านผู้ชมครับแผงประตูนี้ก็สวยนะกริบเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับท่านผู้ชมนะ และโครงสร้างรถคันนี้นะครับเห็นไหมนี่ โอ้โห สวยกริบเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงเม็ดทุกจุดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นี่อ่ะ มา ออปชั่นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในผมบอกว่ามันสวยนะครับนี่ครับแผงประตูนี้กริบนะครับอ่าเห็นไหมสวยๆเลย อ่าฮะ มันก็จะแตกต่างกับพวก Legender ตรงที่ภายในจะเป็น two-tone เท่านั้นเองแต่ตัวเนี้ยอ่าภายในที่ที่เห็นเห็นเนี่ยก็จะเป็นภายในโทนสีดำนะครับท่านผู้ชมระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแน่นอนคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะ ด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายเนี่ยแตกต่างกับตัว Legender ไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับคิ้วดินน้ำตัวนอกการบัดลำฝนหลังนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยวหรือว่าไฟท้ายเนี่ยเป็นสองชิ้นนะครับติดเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะ ติดฝาท้ายกระติกตัวถังนะครับท่านผู้ชมนะแล้วตัวเนี้ยก็จะเป็นคิ้วนะครับคิ้วคาดฝาท้ายเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมนี่ มี park sensor มาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ามาให้แล้วก็มีชุดแต่งของ คันนี้มาให้นะครับนี่แล้วก็โลโก้ Leader นะครับนะเห็นไหมตัวนี้อ่ะ ตัวเนี้ยจะแตกต่างอีกอย่างนึงคือว่าจะเป็นฝาท้าย manual จะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า เรามาดูด้านท้ายกันนะครับรถเดิมนะครับเห็นไหมหัวนงหัวน็อตเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีขยับนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับรถเดิมสนิทแน่นอนนะครับ mark ต่างๆของโครงสร้างของตัวถังเขาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมไม่มีการต่อเม็ดอาร์คใหม่แน่นอนนะครับตรงนี้ด้านท้ายนะพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับอ่าฮะใช่สอยเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการพับเบาะนะครับนี่ครับดึงเลยครับปึ๊บอ่าเบาะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับ เราจะดึงซ้ายขวาได้นะครับเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า พอลงครับเดี๋ยวผมต้องทำรีวิวต่อนะครับพอลงเสร็จนะครับเราก็เก็บตรงนี้ไว้อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ เก็บไว้ลักษณะนี้เลยอ่าฮะ แล้วด้านหลังเนี่ยมันก็จะมี ช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับก็จะมีบนพวกบล็อกถอดล้อพวกแม่แรงจะอยู่ไปตรงนี้นะครับอ่าครบๆนะครับตรงนี้อ่ะฮะ ไปเราไปดูด้านซ้ายกันต่อครับ ด้านซ้ายนะครับเห็นไหมผมก็จะให้ดูสภาพยางสภาพคัสทรงคัสซีล้อมงล้อแม็กว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะตรงนี้นะครับ เปิดประตูมาแล้วแผงประตูสวยนะครับท่านผู้ชมนะกริบกริบนะอย่างนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนวมตรงนี้ก็ยังแน่นๆอยู่นะไม่ยุบนะครับเห็นไหม นี่แล้วก็โครงสร้างหรือ body ต่างๆนี่ผมว่ามันเดิมมันสวยจริง ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเห็นไหม รถทุกคันนะครับที่ผมเอา มาทำคลิปมาทำเป็นรีวิวเนี่ยผมกล้าการันตีนะว่ารถของเราสวยจริงนะครับเห็นไหม สวยจริงๆนะครับ รถไม่สวยแล้วมาบอกสวยไม่มีครับท่านผู้ชมนะไหนๆผมเปิด ประตูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้ แผ่นเพจนะครับจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเขาจะเอามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมแผ่นเพจตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงแผ่นเพจเนี่ยเขาจะบอกอะไรบ้าง เขาก็จะบอกเลขคัสซีนะครับหรือว่าเลขเครื่องนั่นเองนะครับมาก็มี เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี จี เอส สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม สาม เจ็ด นะครับอันนี้คือเลขตัวรถนะครับเลขเครื่องก็จะเป็น สอง จี ดี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว ดี หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า นะครับท่านผู้ชมอ่ะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะอ่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยตรงนี้อ่ะ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วให้ท่านผู้ชมดูไปเลยนะว่ารถคันนี้มันถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะดูรอบคันแล้วอ่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเปิดฝากระโปรงหน้าดูนะเฮ้ยว่ารถคันนี้มันจะเป็นรถเดิมๆจริงไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตจากหัวน็อตเลยครับ ว่าหัวน็อตเนี่ยเป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆนะครับอ่าเห็นไหมฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับโตโยต้าเห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ารถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าขวาครับก็มี อาร์ ตรงนี้นะครับเห็นไหม คานหน้าต่างๆเนี่ยเป็นคานเดิมเลยคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายจะมี แอล อยู่นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้รถเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมนะหัวลงหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหฝาหน้าเดิมๆนะครับเอาง่ายว่า ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับตัดผ้าโครงท่อแคทไปขายนะครับไม่มีนะครับท่อแคทยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยนะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับมาด้วยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะ อ่ะผมพาท่านผู้ชมนะดู ในห้องเครื่องแล้วนะตรงนี้เออเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับว่าเฮ้ยภายในห้องโดยสารของตัว G เนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาแล้วนะครับภายในของ Fortuner คันนี้นะครับ จะเป็นภายในโทนสีดำนะครับเห็นไหมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับอ่าเบาะสีดำเนี่ยโอ้โหเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับมันช่างเหมาะสมนะครับนะมันจะตัดทำให้ดูหรูหราขึ้นมาเลยนะครับทุกท่านตรงเบาะนะครับตรงเบาะถึงจะเป็นไฟเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วมันมีระบบ safety นะครับระบบ เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าฮะ เรามาสตาร์ทฟังเสียงเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับท่านผู้ชมนะ กุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ อ่าฮะมาเรามาเริ่มกันครับฟังเสียงก่อนเลยครับว่าเป็นเป็นรถเดิมจริงนะครับไม่ได้มีการ ตัดท่อแคทนะครับหรือว่า นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับตรงนี้นะ ตรงพวงมาลัยเนี่ยอ่าตรงพวงมาลัยเนี่ยเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็มีลายไม้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ traction control นะครับ Paddle Shift มีมาให้นะครับตัวนี้อ่ะ เห็นไหมสังเกตกันง่ายถ้าเป็นตัว G เนี่ยมันจะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับท่านผู้ชมนะ ก้านปัดน้ำฝนเป็นเอ่อ manual อยู่นะครับท่านผู้ชมเป็น manual อยู่ ไฟใหญ่หน้าเนี่ยเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับเพราะมันเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับตรงนี้อ่ะ รถคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นรถปี สองพันยี่สิบสองครับยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับประมาณรถ สองสาม ปีนะครับใช้งานมาแล้วครับ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่แท้แน่นอนนะครับตรงนี้ เราถัดมาดูตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เป็นเครื่องเล่นนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ อ่า Android Auto อ่า Apple CarPlay ได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่า ระบบเครื่องเสียงนะเป็นระบบสเตอริโอ surround นะครับมีลำโพงทั้งหมดนะครับสอง สี่ หกจุดนะครับมีแผงประตูคู่หน้าแผงประตูคู่หลังแล้วก็ tweeter ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมาซึ่งจะแตกต่างกว่า ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี ที่มีทั้งหมดเก้าจุดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า เอกสารผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับพวกสำนงสำเนารถนะครับตรงนี้ก็คู่มือการใช้รถนะครับ คู่มือการใช้ระบบนำทางนะครับเอาง่ายว่ารถคันนี้มีเอกสารครบนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะตรงนี้ก็มี ช่อง cool box นะครับอ่าช่องเก็บความเย็นให้ตรงนี้นะครับอ่า ระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะแอร์ออโต้ตรงนี้อ่าฮะ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีมาครบตรงนี้นะ อ่าฮะมาครบๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพวกเท้าแขนช่องเก็บของต่างๆนะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ระบบ Safety เอส อาร์ เอส Airbag มีทั้งหมดอ่าเจ็ดจุดนะครับท่านผู้ชมนะมีตรงพวงมาลัยตรงคนนั่งข้างนะครับแล้วก็เสา A ซ้ายขวาตรงเบาะแล้วก็เสา A ด้านหลังแล้วก็ใต้ขอบพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ บอกเลยว่าครบๆนะครับนี่แล้วก็ระบบโหมดต่างๆนะครับโหมดต่างๆก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็มี Eco Mode นะ Power Mode แล้วก็โหมดการเลื่อนถลายนะครับตรงนี้นะผมบอกเลยว่ามีมาครบนะครับตรงนี้นะ อ่ะฮะ ไปเดี๋ยวเรา นี่ครับอ่าท่านผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับอ่าเป็นแผงหลังคาเดิมนะครับแผงหลังคาเดิมตรงนี้นะครับเขาก็จะมียันนิดหน่อยมาให้มานะครับตรงนี้เราไม่สามารถเราลบได้แค่นี้เราลบได้แค่นี้เพราะว่าถ้าลบมากไปกว่านี้นะครับผ้าหลังคาเราจะเป็นขุยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ อ่าม่านบังแดดนี่ก็อ่าเห็นไหม จะมีกระจกนะครับจะมีกระจกตรงนี้คนนั่งข้างนะคนตรงคนขับจะไม่มีนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่า กล้องเก็บแว่นขาไม่หักนะครับไฟต่างๆอ่านแผนที่ต่างๆติดครบทุกดวงนะ ไฟอ่านแผนที่เนี่ยจะเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นหลอดไฟสีส้มอยู่ปะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่าว่าห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมี option อะไรบ้างแล้วก็พอดูห้องโดยสารแถวที่สองเสร็จนะผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามดูว่ามันขึ้นลงลำบากไหมไปดูกันก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมจะสาธิตท่านผู้ชมดูนะครับผมบอกเลยว่า เบาะครับมันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเนี่ยเลื่อนเดินหน้ามาเพื่อไม่ให้คนนั่งแถวที่สามหัวเข่าชนนะครับนี่อ่ะ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้โอ้โหเข้ามาแล้วนะ ตรงห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี ขาดไม่ได้เลยพนักเท้าแขนนะครับที่วางแก้วมีมาให้นะครับแล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาก็ช่องเสียบ power outlet ด้านหลังมาให้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีที่วางแก้วตรงแผงประตูเหมือนเดิมนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น control mode นะครับ control นะครับตู้ control แอร์นั่นเองนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะตรงนี้จะมีแอร์แถวที่สองแถวที่สามเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรถ พี พี วี นะว่ารถครอบครัวนะครับต้องมีตรงนี้ขาดไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามนะครับตรงนี้ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามนะครับก็ง่ายๆครับมันมี สลักหรือว่าขาเบาะอยู่นะครับแล้วก็พับเลยครับเบาะมันก็จะเด้งมาลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามานะครับ ก้าวเข้ามาลักษณะนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอบอ่าเห็นไหม หลังตรงนะครับหลังตรง เบาะสามารถปรับเอนได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมผมบอกเลยว่าขึ้นง่ายลงง่ายแน่นอนนะครับผมเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สามแล้ว headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือผมบอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานของท่านผู้ชมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะยังไงนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมนะจะไปดูรถที่อื่นนะจะไปดูรถรุ่นอื่นนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูรถที่ผมก่อนนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูรถที่ผมก่อนผมกล้าการันตีเลยครับว่ารถผมตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเอารถคันนี้ไปดูช่วงล่างนะครับขึ้นห้อยเลยเร็วๆเลยให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าช่วงล่างมันดีจริงนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปโดดขอบสะพานไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างของรถปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนนะครับว่าช่วงล่างของรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรมันจะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมดูกันเลยนะครับนะ เริ่มต้นจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คนะครับอ่าโช้คพร้อมสปริงนะครับ ผมบอกเลยว่าโช้คเนี่ยเป็นโช้ค standard ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสปริงเนี่ย ก็เป็นสปริงเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสปริงแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แล้วมาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังมาให้ ชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังอันนี้ก็จะมีพวกสกรูนะครับด้านหลังมาให้หรือว่าลูกหมากกันโคลงหลังนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเอาง่ายว่าตัวนี้เป็นโฉม Leader นะครับ ช่วงล่างของเขานะจะเป็น standard ของ Toyota นะครับ จะไม่ใช่อ่าคล้ายๆช่วงล่าง ที อาร์ ดี เหมือนกับพวก Legender นะครับท่านผู้ชมนะมาดูช่วงล่างด้านหน้ากัน ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูพวกบูชต่างๆนะครับบูชปีกนกนะครับ ลูกหมากต่างๆ ว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับ standard นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอน ชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้านี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ เห็นไหมเพราะว่ามีลูกหมากกันโคลงหน้ามาให้เห็นไหมท่านผู้ชมนะดูเลยครับท่านผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ช่วงล่างดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะพานะครับท่านผู้ชมไป test drive นะครับ ว่าสมรรถนะช่วงล่างของรถคันนี้มันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม test drive นะครับ ด้วยการ กระโดดคอสะพานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเฮ้ยช่วงล่างมันดีจริงเหมือนที่ผมพูดนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะ ลองการใช้ paddle shift นะครับต่างๆ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับท่านผู้ชมนั่นตรงนี้อ่า อันนี้นะครับสภาพเนาะช่วงล่างหรือว่าเครื่องเกียร์นะครับผมบอกเลยว่าดีนะครับ อันนี้นะครับผมจะโดดคอสะพานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับ ไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ แล้วช่วงล่างก็ดีนะครับ ตกหลุมไม่ดังนะครับอ่าฮะเลี้ยวก็ไม่ดังนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าฮะแล้วก็นะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะผมจะอ่าจะสาธิตการใช้ paddle shift นะครับว่า paddle shift เนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมนะครับท่านผู้ชมนะมันจะมีบวกมีลบนะครับ ผมจะใช้บวกก่อนนะครับนี่ครับบวกก็เป็นหกนะครับตรงนี้หกเพราะว่าเป็นหก speed นะครับ Fortuner ตรงนี้ฮะอ่ะนี่มันหกเลขหกเดี๋ยวผมจะลบมันเหลือเลขสี่นะครับเห็นไหมสี่สามนี่ผมนะผมเพิ่มเกียร์เป็นสี่ห้าหกนะคือ paddle shift เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆว่าเครื่องเกียร์เนี่ยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเกียร์ไม่กระตุกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะรอบเครื่องนี่ก็ปกตินะครับท่านผู้ชมนะ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคาและไปสรุปสภาพรถกันอีกครั้งนะครับ ว่ารถคันนี้ผมจะให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรท่านผู้ชมบ้างไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรถรอบคันแล้วดูด้านหน้านะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับภายนงภายในเรียบร้อยแล้วช่วงลงช่วงล่าง test ลง test ได้เรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา TOYTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ นะครับ G Leader สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ กดเบอร์ผมเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ หรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่างอ่ะพิเศษไปกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่าถ้าท่านผู้ชมนะจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเราบริการจัดส่งถึงที่นะครับ คิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.